สวัสดีนะครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วิชานะครับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ที่ไม่ได้มาเรียนนะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนออนไลน์ในในรูปแบบเดิมนะครับ เราก็จะไปเรียนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะครับ การปฏิบัติตนนะครับเพื่อป้องกันโรคนะครับ ทุกวันนี้นะครับโรคนะครับ อยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นโรคนะครับตอนนี้ยังระบาดอยู่นะครับก็คือ โรค โควิด สิบเก้า นะครับ นะยังมีการระบาดในประเทศเราอยู่นะครับ อ่าส่วนวันนี้เราจะมาเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ นักเรียนเคย ป่วย หรือไม่สบายเป็นโรคอะไรบ่อยมากที่สุดนะครับให้นักเรียนนะครับนึกตัวเองนะครับว่าตัวเองมี โรคประจำตัวหรือโรคนะครับที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันของตนเองก่อนนะครับว่านักเรียนเคยเป็นโรคอะไรบ่อยมากที่สุดนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้จะมีการบ้านด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรค ที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ก่อนอื่นมาดูการปฏิบัติตนนะครับเพื่อป้องกันโรคนะครับ การปฏิบัติตนก็คือ การที่เราดูแลหรือ เอ่อ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับ เป็นการดูแลนะครับรักษาสุขภาพร่างกายนะครับไม่ให้เจ็บป่วยนะครับได้ง่ายนะครับไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับดังนั้นนะครับ ควรนะครับให้ความสำคัญนะครับให้ให้รู้จักความสำคัญนะครับและ นะครับรู้ถึงการปฏิบัตินะครับเป็น เป็นประจำนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้านะครับเริ่มมีอาการผิดปกตินะครับนักเรียนนะครับก็ควรนะครับรีบ รักษา หรือ ควรที่จะไปพบแพทย์ทันทีนะครับ อันนี้คือการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับ ไปดูต่อนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ วิธีการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับวิธีนะครับการปฏิบัตินะอ่าก็คือสิ่งที่ควรทำนะครับอ่าในสิ่ง ในสิ่งที่นักเรียนปฏิบัติเพื่อนะครับการป้องกันโรคนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ วิธีการนะครับปฏิบัตินะก็คือดูแลสุขภาพตนเองนะครับให้แข็งแรง อยู่เสมอนะครับด้วยการหมั่นออกกำลังกายนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับและก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อ่าใครที่ทำสามข้อนี้ไม่ได้นะครับนักเรียนควรหมั่นนะครับหรือปรับนะครับ ทำให้ได้นะครับเพื่อจะเป็นวิธีการป้องกันโรคนะครับการปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับไม่อยู่ใกล้ชิดนะครับหรือคุกคีกับผู้ป่วย อ่าอย่างเช่นตอนนี้มีโรคนะครับโรคก็คือโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นโรคที่ทำไมเอ่ยแพร่ระบาดได้ง่ายนะครับจากคนสู่คนได้ถ้านักเรียนไปอยู่ใกล้ชิดหรือไปคุกคีกับผู้ป่วย นักเรียนอาจจะติดเชื้อ ไวรัสนะครับของโควิด สิบเก้า เนี่ยได้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปข้อสามนะครับข้อสามปฏิบัติตนนะครับเพื่อไม่ให้ตนเองนะครับได้รับเชื้อโรคนะครับเช่นการกินอาหารนะครับที่สุกใหม่ๆนะครับใช้ช้อนกลาง และหมั่นล้างมือนะครับให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ รับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่นะครับ ตรวจนะครับสุขภาพร่างกายนะครับประจำร่างกายนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อดูการเจริญเติบโตของร่างกายเรานะครับและ หาความผิดปกตินะครับถ้ามีความผิดปกติ ที่อาจจะทำให้นะครับให้เกิดนะครับโรคต่างๆเพื่อจะได้นะครับมีวิธีการป้องกันตั้งแต่ต้นนะครับ ต่อไปนะครับ รูปนี้นะครับก็คือการล้างมือนะครับการล้างมือนะให้สะอาดนะช่วยป้องกันโรคนะครับเข้าสู่ร่างกายนะครับ อ่า นักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่แล้วนะครับคุณครูก็ให้ ให้นักเรียนถ่ายคลิปนะครับหรือเรียนรู้ใน ในวิธีการล้างมือแล้วนะครับ อ่าวิธีการล้างมือนะครับให้สะอาดแล้วนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับ ข้อที่สองนะครับหัวข้อที่สองใหญ่นะครับในวันนี้นะครับโรคนะครับที่พบบ่อยนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ อ่า สองจุดหนึ่ง นะครับวันนี้เรามาดูหนึ่ง หนึ่งโรคก่อนนะครับก็คือ โรคไข้หวัด โรคไข้หวัดนะครับก็คือโรคไข้หวัดเนี่ยนะครับ อ่าเอามาดูสาเหตุก่อนนะครับสาเหตุนะครับ และการติดต่อนะครับอ่าโรคไข้หวัดเนี่ยนะครับเกิดจากไวรัสนะครับสามารถติดนะครับต่อกันได้ง่ายนะครับโดยการหายใจหรือรับเชื้อโรคนะครับที่ปะปนอยู่ในละอองเสมหะนะครับอ่าหรือน้ำมูกน้ำลายนะครับของผู้ป่วยที่ไอหรือจามออกมานะครับ โรคนี้นะครับเป็นการติดเชื้อนะครับหรือติดต่อนะครับอ่าคล้ายๆกับโรคโควิด สิบเก้า เลยนะครับอ่าถ้าคุณครูเชื่อว่าถ้าใครเกิดเกิดมาแล้วนะครับหรือตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเราต้องเคยทำไมเอ่ยเราต้องเคย เป็นโรคไข้หวัดแน่นอนนะครับวันนี้เรามาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูต่อนะครับ นอกจากนี้นะครับการที่นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ การเดินตากฝน นะครับ ตากแดดเป็นเวลานานก็ทำไมเอ่ยอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไข้หวัดได้เช่นกันนะครับอ่าอาการของมันนะครับอ่าใครเคยเป็นบ้าง นักเรียนลอง นึกดูนะครับว่าเป็น อาการแบบนี้ไหมเอ่ยนะครับถ้าใครมีอาการมีไข้สูงตัวร้อนนะครับปวดศีรษะนะครับมี น้ำมูกไหลนะครับไอจามเจ็บคอนะครับ อ่า อาการแบบนี้อาการเหล่านี้นะครับก็จะบ่งบอกถึงว่าถ้าใครได้เป็นแล้วหรือมีอาการแบบนี้แล้ว นักเรียนจะเป็นโรคไข้หวัดนะครับอ่า นักเรียนดูตัวอย่างนะครับรูปผู้ชายคนนี้ ยืนตากฝนใส่หมวกนะครับอ่าการอยู่ นะครับการอยู่กลางฝนนะครับโดยไม่กางร่มนะครับอาจจะทำให้เป็นโรคไข้หวัดได้นะครับอ่าเพราะบางครั้งอากาศของเรานะครับอาจจะมีสารพิษ หรือมลพิษหรือการปรับตัวของเราปรับ ตามอากาศหรือปรับตามอุณหภูมิธรรมชาติยังไม่ได้ เราก็จะเกิดเป็นโรคไข้หวัดได้นะครับ อาการนักเรียนรู้ไปแล้วนะครับต่อไปมาดูการดูแลรักษาตนเองนะครับเบื้องต้นนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อนักเรียนตัวร้อนนะครับอ่าหรือมีไข้ควรใช้ผ้าชุบน้ำนะครับเช็ดตัวให้ทั่วนะครับเพื่อลดไข้นะครับอ่าการเช็ดตัวนะครับ ก็จะเป็นการ ลดไข้หรือลดอุณหภูมิของร่างกายนะครับ การที่เรามีไข้อุณหภูมิในร่างกายก็จะสูงนะครับถ้าเรามีการเช็ด หรือ ใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยนะครับ นะชำระร่างร่างกายนะครับการในการเช็ดตัวนะไข้ก็จะลดลงนะครับอุณหภูมิในร่างกายที่สูงขึ้นก็จะลดลงนะครับ หัวข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือรับประทานนะครับยาแก้ปวด อ่า ปวดนะครับเมื่อมีอาการนะครับปวดศีรษะนะครับ นะให้รับประทานยาด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับ ดื่มน้ำมากๆโดยเฉพาะน้ำอุ่นนะครับอ่า น้ำอุ่นนะครับอ่าถ้าดื่มมากนะครับก็จะทำให้ไข้หวัดหายได้เร็วนะครับและข้อที่สองนะครับรับประทานยาแก้ปวดนะครับก่อนรับประทานยานะครับยาแก้ปวดเนี่ยครับนักเรียนควรรับประทานข้าวนะครับหรือ อาหารนะครับก่อนนะครับก่อนที่จะรับประทานยาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับอันนี้คือการดูแลเบื้องต้นนะครับ อ่านักเรียนดูตัวอย่างนะครับเนี่ยคือ ในรูปนี้คือ ปวดปวดศีรษะมากนะครับเมื่อเป็นไข้หวัดนะครับจะมีไข้สูงนะครับและปวดศีรษะมากนะครับ ข้อที่สี่นะครับ นักเรียนพยายามนอนนะครับนอนหลับพักผ่อนนะครับให้เพียงพอห่มผ้าหนาๆนะครับเพราะว่ามันจะเกิด บางคนอาจจะเกิดอาการ ที่หนาวสั่นก็ได้นะครับให้นักเรียนนอนห่มผ้าได้นะครับห้านะครับรับประทานอาหารนะครับอ่อนๆนะครับที่ย่อยง่ายนะครับเช่นข้าวต้มนมผลไม้นะครับบางคนนะครับเป็นหนักๆอาจจะเบื่ออาหารก็ได้แต่นักเรียนควรทำไมเอ่ยรับประทานอาหารอ่อนๆนะครับที่ย่อยง่ายนะครับเพื่อ จะได้ รับประทานยาได้นะครับอ่าเพื่อไม่ให้ยากัดกระเพาะ นะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับถ้ามีไข้สูงหรือเป็นไข้หวัด นานเรื้อรังนะครับควรรีบไปนะครับพบแพทย์อ่าถ้านักเรียนทำในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าแล้ว เอ่ออาการไข้ยังสูงอยู่หรือไม่หายเลยหรือมันเป็นนานมากเกินไปนักเรียนควรรีบไปพบแพทย์นะครับอาจจะเป็นโรคอย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่าตัวอย่างเมื่อเป็นไข้หวัดนะครับควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ การปฏิบัติตนนะครับเพื่อป้องกันโรคนะครับการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค โรคนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับไม่เดินตากฝนนะครับและไม่เล่นกลางแดดจัดนะครับอ่าเห็นไหมครับอุณหภูมิฝนตกอาจจะเย็นมากอ่าแดดจัดอาจจะร้อนมากนะครับร่างกายจะปรับไม่ทันอาจจะเป็นโรคได้นะครับข้อที่สองนะครับไม่อยู่ในที่ที่มีอากาศเย็นเป็นเวลานานนะครับอ่าสามนะครับทำ ร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับเมื่ออากาศหนาวเย็นควรนะครับสวมเสื้อผ้าหนาๆนะครับข้อที่สี่นะครับหมั่นออกกำลังกายนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้ร่างกายนะครับแข็งแรงนะครับต่อต้านจากต่อต้านโรคไข้หวัดได้นะครับ หรือถ้าใครเป็น ถ้าใครแข็งแรง และได้รับเชื้อนะครับเชื้อไวรัสของโรคไข้หวัดเนี่ยนะครับนักเรียนนะครับก็จะเป็นน้อยกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายหรือร่างกายอ่อนแอนะครับเป็นน้อยกว่านะครับ อ่าไหมครับในตัวอย่างก็คือ เออเห็นไหมเอ่ยเขามีหิมะด้วยเมื่ออากาศเย็นครวนนะครับสวมเสื้อผ้าหนาๆนะครับเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นตอนนี้ตอนเช้าๆหรือช่วงดึกนะครับก็เริ่มมีอากาศที่ทำไมเอ่ยเย็นแล้วนะครับในช่วงนี้ในเดือนนี้นะครับ ควรหมั่นดูแลร่างกายด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะผักและผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะครับเช่นฝรั่งส้มมะเขือเทศนะครับกะหล่ำปีผักหวานนะครับข้อที่หกนะครับไม่คลุกคลีนะครับหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับอ่า ข้อที่เจ็ดนะครับไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้เช่นแก้วน้ำ ปากกาดินสอนะครับร่วมกับผู้ป่วยนะครับอาจจะมีเชื้อโรคติดไปด้วย ต่อไปการบ้านนะครับ การบ้านคำสั่งนะครับให้นักเรียนนะครับทำงานนะครับในหนังสือพวนะครับในกิจกรรมนะครับการปฏิบัติตนนะครับเพื่อป้องกันโรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับในหน้าที่ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบในหัวข้อ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับอ่าในหัวข้อที่หนึ่งจะบอกไว้ว่าให้นักเรียนนะครับสำรวจตนเองนะครับที่เคย มีอาการเจ็บป่วย ใดบ้างนะครับโดยเขียนเครื่องหมายถูกต้องนะครับลงใน ช่องว่างตามความเป็นจริงนะครับนักเรียนตามความเป็นจริงนะถ้านักเรียนเคยปวดท้องในข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ติ๊กเคยนะครับอ่า ข้อนี้ จะสำรวจว่าเราเคยเป็นโรคอะไรมากที่สุดนะครับอ่านักเรียนแล้วก็นักเรียนมาทำ เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นักเรียนอ่านคำถามไม่ดีนะครับป ห้า แล้ว อ่าต่อไปนะครับในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับอ่าคุณก็จะให้นักเรียนนะครับทำในคำทำข้อที่สองนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับเลือกโรคที่กำหนดหนึ่งโรคนะครับและวิเคราะห์นะครับสาเหตุของโรคนะครับการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับเมื่อเจ็บป่วยนะครับและการปฏิบัติป้องกันโรคนะครับลงในแผนภาพความคิดนะครับอ่าอย่างเช่นครูเลือกโรคแรกนะครับก็คือในวงรีนะครับก็คือโรค ไข้เลือดออกนะครับในหนังสือมีนะอ่าแต่วันนี้คุณครูสอนแค่โรคเอ่อ ไข้หวัดนะครับอ่าแต่ในหนังสือนักเรียนเลือกมาได้นะครับโรคสมมติว่าครูตั้งว่าโรคไข้ ไข้เลือดออกนะครับสาเหตุก็คือนอนไม่กางมุ้งนะครับอ่าถูกยุงลายกัดนะครับอยู่ในที่ รกทึบนะครับ อับชื้นนะครับอ่าคลุกคลีกับผู้ ที่ป่วยเป็นโรคนะครับอ่านี่คือสาเหตุนะครับอ่าการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับของโรคไข้เลือดออกนะครับ อ่าเมื่อมีไข้นะครับเช็ดเช็ดตัวนะครับและรับประทานยาลดไข้นะครับดื่มน้ำมากๆรับประทานอาหารอ่อนๆนะครับและนอนหลับพักผ่อนนะครับให้เพียงพอนะอ่าการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับก็คือนอนกลางมุ้งนะครับทำ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับและ อยู่ใน ที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับอ่านี่นะครับ นี่คือข้อสองนะครับต่อไปข้อสามนะครับ ข้อสามให้นักเรียนนะครับยกตัวอย่างนะครับอาการของโรคที่ตนเองนะครับที่เคย ที่เคยเป็นโรคนะครับอธิบายอาการ อธิบายนะครับการดูแลรักษาตนเองนะครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็การป้องกันโรคนะครับนักเรียนเขียนมานักเรียนเลือกโรคอะไรอย่างเช่นนักเรียนวันนี้ก็ได้นะครับโรคไข้หวัดนะอาการมันเป็นอย่างไรนะครับอ่าแล้วก็การดูแลเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับอ่าแล้วส่งต่อมานะครับการป้องกันควรทำอย่างไรนะครับแล้วก็ผลที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราป้องกันแล้วนะครับอ่า ว่าเป็นอย่างไรนักเรียนใส่มาเลยนะครับ อ่าและหน้าสุดท้ายนะครับก็คือหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับข้อที่สี่นะครับให้นักเรียนนะครับประเมินตนเองนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับ เพื่อป้องกันโรคโดยเขียนเครื่องหมายถูกเหมือนเดิมนะครับอ่านักเรียนเขียนไปเลยนะครับข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับติ๊กไปเลยนะครับมันมีบ่อยครั้งบางครั้งไม่เคยนักเรียนติ๊กเลยนะครับอ่าและนักเรียนไปดูข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับอ่านักเรียนก็ตอบคำถามเลยนักเรียนอ่านก่อนนะครับอ่านให้เข้าใจแล้วตอบคำถามถ้าไม่เข้าใจมาถามครูได้นะครับอ่าส่วนข้อสุดท้ายข้อห้านะครับเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนะครับเรียนรู้เรื่องนี้แล้วนักเรียนปฏิบัติตน อ่าเพื่อป้องกันโรคนะครับที่พบบ่อยในชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับแล้วนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรนะครับนักเรียนเขียนลงมานะครับ อ่าตอบให้ สั้นๆว่านักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรนะครับ อ่าทำมาด้วยนะครับทั้งหมดห้าข้อนะครับสามหน้าห้าข้อนะ อ่าวิธีการส่งงานนะครับส่งในรายส่วนตัวครูนะครับครูปั๊มเนี่ยก็ได้นะครับหรือ ในรายกลุ่มห้องก็ได้นะครับอ่านี่จะเป็นงานเฉพาะคนที่ไม่ได้มาเรียนนะครับในช่วงนี้นะครับอ่าส่วนที่คนมาเรียนเดี๋ยวครูจะให้ทำใน ในเวลาเรียนนะครับนะ ส่วนวันนี้นะครับใน อี พี นี้นะครับก็คือประมาณ อี พี ที่สามนะครับแต่ว่าไม่ได้เรียนทุกคนเรียนเฉพาะคนที่ ไม่ได้มานะครับไม่ได้มาเรียนนะครับอ่า คุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าครูก็ขอสวัสดีครับ